สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูสวนปาล์มน้องนรินทร์นะครับ อีกแปลงหนึ่ง เป็นแปลงใหญ่นะครับ ชุดนี้ 12 ไร่นะครับ ส่วนนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ พร้อมแอร์แวร์นะครับ ดูว่าน้ำจะไหลดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ที่จะไหลประมาณนี้ทุกต้นนะครับ มันมีทั้งหมดตรงนี้ 12 ไร่นะครับ เห็นไหมครับ น้ำจะแรงอย่างนี้ทุกต้นเลยนะครับ ปิดนิดนึงครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เป็นระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลย250 ต้นนะครับฝั่งนี้ มันเป็นอย่างนี้หมดนะครับ จะดู อีกฝั่งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้เปียกเลยเพราะ น้ำตรงนี้มันหลุด เดี๋ยวผมจะมาดู โซนฝั่งนี้นะครับ ดูต้นนี้ว่าเป็นไงบ้าง ครับ ก็โอเคอยู่ออกเยอะอยู่ เดี๋ยวผม ให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ น้ำจะออกอย่างนี้ ตลอด